เด็กอ้อนหนึ่งอัตราครับ ตั้งแต่หายดีครับ อ้อนไม่หยุดเลย เป็นไรนักหนาลูก เป็นไรครับ นั่งลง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 ครับ นั่งลงครับ นั่งลงลูก อุ้ยตายแล้วตายแล้ว มันอะไรนี่ ฮะแม่ทำงาน เอาเงินที่ไหนซื้ออาหารให้ลูกกินนะแม่ทำงานนะ สีครับ ครับผม ครับ ครับผม แม่ต้องทำงานลูกแม่ต้องทำงานนะครับ พูดให้รู้เรื่องลูก นั่งนะครับ นอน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 รอแม่นะ เดี๋ยวแม่ว่างแล้วแม่อยู่ด้วยนะคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมลูก หืม หืมเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ อ้อนมากเลยค่ะ ตั้งแต่ว่าไม่สบายเนี่ย2 วันนี้อ้อนมาก รู้ตาดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวแม่หยอดยาให้อีกนะครับ สีพูดรู้เรื่องนี่ลูก น่ารักจะตายใช่ไหมครับ น่ารักใช่ไหมลูก โอ้เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก รักแม่ไหม รักแม่ไหมครับ สี สี รักแม่เปล่า โอ้ โอ้ทำไมอะลูกรักเหรอครับ เออจ้ะ เก่งจังเลยลูก หายแล้วใช่ไหม สีหายแล้วใช่ไหมลูก หายยัง หายแล้ว เก่งจังเลย ไหนคนเก่ง เก่งไหมสีเก่งไหม เก่งไหมเก่งครับ